ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย อ่าวันนี้รองเดี่ยวนะครับอยู่ที่บ้านน้อยพัฒนา อยู่ที่บ้านของคุณตาประเทืองครับ ตำบลบ้านไร่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บ้านน้อยพัฒนานะครับตำบลบ้านไร่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ กว่าจะหาที่ตั้งเจอนะก็ใช้เวลาพอสมควรท่านผู้ชม <laughs> มาที่บ้านคุณตานะครับมาถ่ายทำเปิดราคาควายให้คุณตานะครับ คุณตาก็อยากจะแบ่งควายออกนะครับ ก็มาดูกันทีละตัวครับท่านผู้ชม เอามาดูตัวแรกก่อน ตัวนี้มีใบมีหลอดครบนะครับเป็นลูกชายของก้าวเจริญ อายุประมาณหนึ่งปีกับสองเดือน โดยประมาณนะครับมีใบมีหลอด อ่าคุณตามีครบนะตัวนี้นะคุณตาซื้อมาแพงอยู่สมัยก่อนนะ นี่ความสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองบวกลบ อายุหนึ่งปีกับประมาณอ่าสองเดือนนะท่านผู้ชม น่าจะเลยหนึ่งร้อยยี่สิบสองอยู่หรอกแต่ว่าลองเดี๋ยวจะตีไปให้ต่ำก่อน นะครับ ตีไปให้ต่ำ นิดนึงพอเป็นสูงไปก็มีกำไรของท่านผู้ชมนะครับ มันน่าจะได้อยู่แล้วแหละครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองอัพอยู่แล้วครับ นี่ครับ เป็นควายตัวผู้นะเป็นลูกชายของก้าวเจริญใบหลอดครบ มีใบมีหลอดครบ หนึ่งปีกับสองเดือนราคาเปิดหนึ่งหมื่นกับหกพัน หนึ่งหมื่นหกพันนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่นะตัวเล็กนี่เขา อีกตัวหนึ่งยังไม่ทันเปิดเขาเดินมาเล่นกับพี่เฉยๆ นี่ครับ แข้งขาหน้าตา ถ้าสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามกับคุณตานะมาดูตัวเลยที่บ้านคุณตามีหลายตัวอยู่ที่จะเปิดวันนี้ ต้องเดี๋ยวก็มาถ่ายทำเปิดราคาให้นะครับเอาตัวแรกครับ อายุประมาณหนึ่งปีสองเดือนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบสองอัพนะครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบสองขึ้นแหละนะครับเกินอยู่แล้วนะเกินอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เผลอๆวัดไปนู่นนะเกือบร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ นี่ ลองเดี๋ยวไม่ได้เอาตลับเม็ดมาท่านผู้ชมวันนี้ เอาโอเคครับหนึ่งหมื่นหกพันครับ ชุดที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง ไปดูชุดที่สองครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเหวี่ยงกล้องไปเลย เป็นแม่ลูกครับลูกประมาณสามเดือน ลูกตัวเมื่อกี้แหละเขาเดินไปเที่ยวแล้วเอาแม่ก่อน นี่ครับ อ่ะอันนี้แม่นะ ท่านผู้ชม แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบนะโดยประมาณ ไม่สูงเยอะหรอกครับประมาณร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบ ก็มีลูกนะครับมีลูกอายุประมาณสามเดือน ตอนนี้สถานะก็ท้องว่างเพราะว่าลูกเขายังเล็กอยู่ นะคุณตาบอกว่ายังไม่ได้ทับนะครับยังไม่ได้ทับอ่ะให้ดูแม่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูลูก นี่ครับ ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สามในท้องนี่แหละโดยประมาณนะ อ่ะโดยประมาณไม่เกินสามครับ นี่ ก็อ้วนอยู่นะไม่ไม่ไม่ได้ผอมครับไม่ได้ผอมเยอะนะครับ นี่ อ่ะตัวแม่นะครับลุงสูงประมาณร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบ พร้อมกับลูก ลูกเป็นลูกสาวนุ่นไปเล่นน้ำอยู่นั่นแหละ อายุประมาณสามเดือนนะสามเดือนกว่าๆนี่แหละครับท่านผู้ชมสูงอยู่ สูงโย่งอยู่ สูงก็ประมาณร้อยอ่าเกือบเกือบร้อยยี่สิบแล้ว นะครับเกือบเกือบแล้วล่ะแต่ยังไม่ถึง นี่ครับนี่ เพราะว่าพี่เขาสูงร้อยยี่สิบกว่าไง นี่ตัวนี้นะครับ นี่เลย เอามาราคาเปิดเปิดไว้สองหมื่นกับห้าพัน ไม่ลูกนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็มาคุยกับคุณตามาดูเอาเองนะครับ ลองเดี๋ยวก็ไม่มีส่วน ได้เสียเรื่องราคาอะไรให้คุณตามา มาดูที่คอกเอานะครับ นี่ครับเอา สองคู่แล้วนะตัวแรกหมื่นหก คู่ที่สองสองหมื่นห้าแล้วไปดูชุดที่สามครับผม ชุดที่สาม อ่ะอยู่ในร่มนะท่านผู้ชมตัวนี้ท้องแล้วท้องประมาณกี่เดือนนะคุณตา ท้องประมาณสี่เดือนนะครับ อ่าลูกในท้องเป็นหลานของเบิ้มพันล้าน นะมีศักดิ์เป็นหลานของเบิ้มพันล้านนะครับอยู่ในท้อง เพราะว่าพ่อพันธุ์เขาเป็นลูกชายของเบิ้มพันล้าน ลองเดี๋ยวไปดูตัวมาแล้วใหญ่อยู่นะร้อยห้าสิบอัพอยู่นะครับเป็นควายของคุณตานิดลองเดี๋ยวไปดูตัวมาแล้วนะพ่อพันธุ์เขา ท้องสี่เดือนรับประกันท้องนะครับ รับประกันท้องเพราะว่าทับตัว แต่ว่าไม่มีใบนะเพราะว่าคุณตา ที่เป็นเจ้าของไม่ได้ทำใบนะครับทับกันแบบบ้านๆนี่แหละ เอามาทับให้ที่บ้านเอา ความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบ ตีไว้ร้อยสามสิบห้าบวกลบ นี่นะครับ ท้องสี่เดือน อ่าท้องกับ ลูกชายของเบิ้มพันล้านนะครับได้สี่เดือนเปิดไว้ในราคา สองหมื่นกับเจ็ดพัน ไม่แพงครับยุคนี้สมัยนี้ก็ตามยุค อ่ะเป็นราคาเปิดนะครับโทรมาสอบถามต่อรองกับคุณตาได้เลย สองหมื่นกับเจ็ดพันครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สามในท้อง นะครับ ดูจากเขาคือเขามีลูกมาแล้วสองตัว ตัวที่สามในท้องนะครับท่านผู้ชม สองหมื่นเจ็ดพัน สูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับคุณตาครับเอายังเหลืออีกชุดหนึ่งครับ อ่าชุดนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะตัวนี้นะตัวเดียว ซื้อหนึ่งได้สองลูกในท้องสี่เดือน อ่ะไปดูชุดสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมชุดสุดท้ายนะ ชุดสุดท้ายควายของคุณตาประเทือง เป็นแม่ลูกนะครับเป็นแม่ลูก ลูกก็เป็นลูก ลูกชาย
พ่อเดียวกันนั่นแหละ
ลูกสาวลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชาย ของคุณตานิดนั่นเหรอ อ่าพ่อเดียวกันนะครับเป็นเป็นหลานเบิ้มมีศักดิ์เป็นหลานเบิ้มแหละนี่ครับ เป็นลูกชายครับอายุประมาณสามเดือนนี่แหละท่านผู้ชม นี่นะเอาดูลูกก่อนเดี๋ยวเขาไม่นิ่ง คุ้นอยู่ลูกนะ นี่ครับ สูงยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะท่านผู้ชมประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่าๆนี่แหละ หนึ่งร้อยสิบกว่าๆนะประมาณร้อยเท่าไหร่นี่แหละประมาณร้อยอ่าเมตรเมตรกว่าๆว่างั้นเถอะไม่ใช่ร้อยสิบขออภัย เมตรกว่าๆน่าจะยังไม่ถึงเมตรสิบ นะครับสามเดือนเอา กับแม่ แม่ก็ตีไว้ร้อยสามสามสิบบวกลบเนาะ โดยประมาณ สามสิบบวกลบคุณตาบอกไว้นะข้อมูล อ่าลองเดี๋ยวไม่ได้วัด นี่ครับ สถานะตอนนี้ก็ยังท้องว่างนะครับยังไม่ได้ผสมอีกนะเพราะว่าเพิ่งลูก ก็ไม่มีไม่มีควายตัวผู้ที่ยังผสมได้นะครับอยู่นี่ นี่ครับ เอาฟังราคาเปิดแม่ลูกนะครับนี่แม่ลูกคู่นี้แหละ เปิดไว้สามหมื่นถ้วน ถือว่าราคาน่าซื้อ น่าเก็บ อ่ะสามหมื่นถ้วนนะครับ นี่เลยครับนี่เลย ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สองในท้องถ้ามีนะตอนนี้เขาเป็นตัวแรกดูจากเขาแล้วเขายังไม่ได้แก่อะไรมากมาย นะครับขนหูก็ยังเยอะนี่ขนหูเยอะอยู่ เพิ่งมีลูกแรกต่อไปก็เป็นลูกสองโดยประมาณนะครับไม่ไม่ได้เยอะครับเปิดไว้สามหมื่นถ้วนครับชุดสุดท้าย สูงร้อยสามสิบบวกลบ พร้อมกับลูกชายอีกประมาณสามเดือน นะ ซื้อแม่แถมลูกนะครับสามหมื่นถ้วนครับผมเป็นควายของคุณตาประเทือง อยู่ที่บ้านน้อยพัฒนาตำบลบ้านไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ โอเคครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายท่านผู้ชมถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามคุณตาเบอร์โทรรองเดี่ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ที่หน้าปกเลยครับ ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ